ขายยังไง พวงเราสองพวง
อันนั้นแบบแห้งอันนี้แบบสด
เอาเอาใส่ถุงให้ผมพิจิตหน่อย อ๋อต้องไปเที่ยวเที่ยวอีก
หนังควาย มีตังค์เอาไหม
นี่ อันนี้เห็ดขอนใช่ไหมเขาเรียกเห็ดขอนเนาะ
หนังควายแห้ง
หนังควายแท้ๆ ครับครับ
ป่ะ เราไปต่อ
ได้ของเขาอะไรเงี้ย
เฮ้ยนี่เห็นไหมเห็นไหมก็ที่ไม่ใช่พวกเขาที่ไม่ใช่พวกเขาไง ชื่ออะไรตะกี้นะชื่อกลุ่มอะไรไม่รู้ถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้ว ถ่ายไปดูไม่อยู่นี่ไงเจ้าเดียวกันปะเอาอีกเอาอีกเอาอีก ไม่ถ่าย เนี่ย ชื่ออะไร ไม่รู้เขาเอาอะไรให้หรือเปล่าเหมือนกับว่าให้เป็นแบบให้ของกินอะไรอย่างเงี้ยเปล่า อ๋อ โอ้ยโอ้ย
นี่มาทางของ ทางของไปครับ
จะบอกไหม
ครับอีกแล้ว
แชะ แชะแชะ ส่งเป็นส่งเป็นรูปกระดาษ น่าจะเป็นคัดนะ นู่นนะพ่อเมืองด่านซ้าย
อ๋อเมืองเมืองซ้ายมันอยู่ในในกลุ่ม
เฮ้ยนี่ไงที่เขาโอ้ยนี่ไงที่เขาจอดถ่ายรูปกันน่ะ
โอ้ รถแข่งอะล่ะ
จะกลับมาถ่ายที่หลัง
เรามาทางนี้ไหมล่ะ
ก็ทางนี้แหละทางเดียว โอเคไปก่อนบอก
เนี่ยจอดแถวๆนี้เดินไปก็ได้
ไม่เกี่ยวกับเรา
อืมงั้นไปก่อนดีกว่า
เราจะไม่มีรูปอัพนะ
เราจับก็ต้องถ่าย
กลับไง เดี๋ยวเราไปนู่นก่อน มันก็กลับเส้นนี้ไม่ใช่เหรอ เอาดิเอาดิไม่เอาดิไม่เอาดิ
อะไรครับวะ
ขอบคุณครับ
อ๋อ
เขาเห็นแม่ไหมเอ้า
เราฝากแล้วเราจะไปยังไงอ่ะ
มันน่าจะมีอันนี้นะเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกอะไร
แม่ลองมองหาป้ายที่เป็นเป็นเป็นรถรับส่งเข้างานอ่ะ
นี่จอดรถมีรถรับส่ง
เนี่ยแม่
ยังไงรับส่งฟรีเนี่ย
เออ
ในวัด
รู้ว่าทำงาน
มันป้ายรถรับส่งอ่ะน่ะ
เนี่ยจาก จากตรงเนี้ยไปจากตรงเนี้ยไปอ่ะแค่สองกิโลสองกิโลหก
ศูนย์เจ็ดอ่ะ
อืม
เนี่ยแถวเมื่อกี้นี่ก็มี
น่ะมีป้ายอะไรตรงไปข้างหน้าอะไรตรงไปเลยอะไร
ขวาขวามือเลย
เนี่ยจอดได้ไหมตรงนั้นอ่ะ
จอดได้ไหม
ไม่มี
จอดตามตามถนนกันเฉยๆใช่ไหม อืมเราก็ต้องหาทาง
เนี่ยพี่เขาบอก
จอด
แถวนี้มีรับฝากรถไหมคะ
ตรงนี้เต็มครับ เราไปดูทางเออหน้าโรงเรียนด่านซ้ายครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
เลี้ยวซ้ายนะครับผม
ค่ะ กุลิงกุ้งกิ้งกุลิงกุ้งกิ้ง
นี่มันถ่ายข้างหน้าแล้วใช่ไหม
เออ
ว่า
ขอประทานอภัยด้วยนะครับ เพราะว่า ใช้พื้นที่พอสมควรนะครับ
โอ้ บังไฟบังไฟ
ทันอยู่ใช่ไหมทันอยู่ใช่ไหม เพื่อความแน่นอน ใช่ไหม
ได้ได้ โอ้โห มึงจะรุ่นไหนนะ <laughs> โอ้แน่นอนเว้ย นี่ผีน้อยผีน้อย ผีน้อยผีน้อยอ่ะ
จะได้เป็นผู้ชายกันแล้วกันนะครับซับกันซับ
มาตรงมาตรงมาเก็บเราพบละทบเพื่อไทยมาขอละเพื่อไม่พักใจมาผู้สาวมักสีเขาละทวง เครื่องไปในงานมาดังสลัดสลัดทั้งพันพันไอ้สามลูกตกสถานที่สิเขาแท้ๆละเนาะ เขาคงสีมันเขาคงสีย่อจนก่อนเขาย่อแล้วแต่สีให้กันโลกน้องก็อยากจะพาไปบาดใจ ไอ้สุขให้สันพันเอาเอวมาเด้อสไปได้เกิดสวรรค์สั้นในเออไอ้เด้อยามเธอแม่ขึ้นหอดไอ้เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ไอ้ขึ้นหอดแฟนเก่า ที่เคยกอดกอดแล้ว เออไอ้เด้อยามเดินสวรรค์เอา เอิ้นเสือไอ้เบาๆเด้อยามเธอมี เจ้าไปเป็นหน้าตาบ่ลอบันหลังบ่วันไอ้ลงมันแก่บ้างบางในเงินของไฟมันกาเลยแก่ เงินไอ้บ่หนาหน้าตาบ่บ้างบันหลังบ่ใหญ่บ่มียังให้เราแต่เป็นเก่าจะบ้าบุกเก่ามาแต่ เมื่อแรกที่ละขอสิ่งมาจากรับก้าวเสือแดงยินต้องเจ้าจดสอดจะกินแล้วจะไม่แสลงใจ แซ่บดีมีแห้งแซ่บแต่มีอย่าลืมไปได้ได้ขึ้นสวรรค์สั้นในเอินไอในเรื่องยามเดินมีแห่งคุณหอดไอในเด้อ ยามเดินกอดกันกับเขา ไอ้คือหอดแฟนเก่า ที่เคยกอดซอกอดแล้ว เอินไอในเด้อ ยามเดินสวรรค์เอา เอินคือไอ้เบาๆว่าจังไงเด้อยามเธอมี นอนไอเด้อ อำเภอของเงินกับเขา ไอ้คือพ่อแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอิ้นไอ้เด้อ เอาเดินสวรรค์เขา เอิ้นเสือไอ้เบาๆในเรื่องเดี๋ยวนี้ เจ้าข้างหน้าตามาลอบัลลังก์บ่วัดใจมันแก่บ้างขันใจเงินของใจนั้นกันเลย เงินไอ้บ่หน้าหน้าตาบ่พักบัลลังก์บ่ใหญ่บ่มียังให้เราแต่เรื่องกับเจ้าบ้านพวกเขา เมื่อแรกที่หลังพอสิคนจับเราก็สวัสดีจะเสือเป็นเราจะไม่กันเลย เสียดีมีแห้งเสียแดงที่อย่าลืมบอกได้เกิดสวัสดิ์สั้นได้เอินไอแต่เรื่องยามเดือนนี้คนไอได้เด้อ ยามเดินออกกับเขา ไอ้พอแค่เขา เอา เอา เออไอเอาเอา
ไม่ไหวแล้วแหละ
เอาสาวไปตีกันไป เอาละนี่เอายะเอาบังเอาลูกไปดำมาสวยเถอะงามมางามเถอะน้องเด็กเรามีแฟนแล้วไปนี่เรามีแฟนแล้วไปเอาไปคนรอสบายเอาบอกมักบอกเอาไปเอามาเอาเบียร์เอาสุกเอามามาโทษเป็นตาอ่อนซ้อนสบายมีแต่ยังเป็นตาอ่อนแต่นั่นคอดอกเบิกบอกพี่เองคอดอกเบิกบอกเดี๋ยวดีงามว่าเรามีแฟนแล้วไปนี่เรามีแฟนแล้วไปพี่นี่เรามีแฟนแล้วไปเอาไว้คนรอสบายเอาเด็กเอาละนะเอามาน้องมาเป็นคนยากคนพี่ได้ไหม จะพาไปกี่ต้องไป จะพาไปเป็นต้องไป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 กันเดินมาบอกถึงมันจะเป็นคนมันหล่อตาไปบางกอกไปมาจากเดินไปนั่งที่บ้าน เจ้าที่บ้านอะไรว่าไอ้ต้องบอกตัวที่ภาพเดียวน้องคนเดียวคนเดียวใส่ก็ได้ในใจอายเป็นแน่นอนนั่งหน้าก็ไม่มีนะ ละนานนไม่มีนะพี่ก็สัญญาที่เพียพี่ก็สัญญาที่แค่ ที่แค่
น่ารักเว้ย <laughs> ตลกอ่ะ <laughs> ยังไม่ถ่ายพ่วงหลังให้บ้างอะ แต่ให้หน่อยรถ